อ๋อเครื่องของทิศพันธ์อันแตะกลับได้เนาะ
ครับอันนี้เหมือนกันที่ ครับตอนนี้เรามาถึงเนิน 400 แล้ว นะครับข้างบนก็จะมี หลวง ปู่นะครับ พระ หลวงปู่องค์ดำนะครับหน้าปกนะครับสวยมากครับเดี๋ยวท่านมีบารมีมาก นะครับดูเห็นก็รู้แล้ว ครับโอ้สาธุสาธุ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่เนิน 400 นะครับวันนี้มาทำพิธีกันนะครับ
ได้หลายบ่จ้ะ
ขอโชคขอลาภเนิน 400 นะครับ
อ๋อเป็นนำดีจ้ะเนาะ ได้มาแต่ทางใดจ้ะ
ครับ
มึง
เบิ่งช่อง YouTube บ่จ้ะ
YouTube นี่แหละ
ช่องขุมทรัพย์พญานาคอย่าลืมนะครับผม
ครับ
เราเขียน
ขุมทรัพย์พญานาค วันนี้ก็มีโอกาสได้ เอาธูปมาวางไว้ให้ FC คุณผู้ชม
ครับ
บ่เคยมาเนาะจ้ะเนาะมื้อนี้เนาะ
ได้จุด
ครับผมโอ้
นะครับ
เป็นเทื่อแรกนะ
ครับ
ขอบคุณครับ
จุดสัก9ดอกก็ได้นะ
ครับ
9ดอก
ครับ
พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แล้วก็คุณบิดามารดา แล้วก็คุณครูบาอาจารย์เทพเทวานะครับเป็น9ดอกนะ
ขอให้โชคดี
จะได้โชคดี
ขอให้ได้นำกันเนาะจ้ะเนาะ
สาธุสาธุ
ครับ หลวงนี่ครับหลวงตาเราก็บอกผมก็เบิ่ง YouTube มึงหมดทุกคนเลยผมก็เบิ่งนี่ก็เบิ่ง
เบิ้งหมดเลยวะ
แม่นครับผมเบิ่ง
อ๋อ
ช่องค่ะ
หมดเลยแต่ผมจำชื่อบ่ได้เท่านั้น
อ๋อค่ะ
จำชื่อได้แต่อันยังก็ อันคุณนายเย็นจิตนั่น
อ๋อจ้ะ
มื้อนี้ก็คุณสำลี
อ๋อค่ะ
แอดมินผู้หญิงนั่น
จ้ะ
ผมก็ ไอ้ยังก็สกาวเดือนเจ๊แดงพวกนี้ผมเบิ่งหมดเลยครับ
จ้ะบ้านนี้หนูก็ฝากช่องในเด้อจ้ะ
ครับ
หนูก็เป็นลูกไผ่ของเจ๊แดงค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
ครับ
ทิศพันธ์ Channel
ครับ
อัน
ขุมทรัพย์พญานาคได้ดูไหมเคยเห็นไหมขุมทรัพย์
ครับผมครับ
ช่องมันนี่
พญานาค
เบิ่งครับผมก็เบิ่งหมดแหละ
Channel ค่ะ
ขุมทรัพย์พญานาคอ๋อ
ครับ ครับเดี๋ยวผมจุดธูปก่อน
ครับ
จ้า
โอ้วันนี้หลวงพ่อท่านก็มาด้วยนะครับ
ค่ะ
ครับถือว่าเป็นบุญวาสนาแห่งหลวง
ยม
โอ้หลวงพ่อพามาเนี่ย
พ่อ <laughs>
หลวงพ่อแข็งแรงมาถึงเนิน 400 ได้ก็ถือว่าแข็งแรงแล้วครับท่านผู้ชมครับ นะครับ สาธุเฮงๆรวยๆเด้อครับ
ครับผมสาธุครับ
งวดที่ผ่านมาได้เท่าไหร่
ได้อยู่ดอกครับ4-50 บาทอยู่ดอกได้โต๊ะ
อ๋อ แต่งวดนี้เอารางวัลที่1เลยเนาะ
ครับปังๆเลยงวดนี้
ครับปังๆเลยครับ
ครับ
สาธุสาธุ ครับ
บอกอยู่ใส่เนาะจ้ะเลข6อ่ะ
ธูปเสียงทายนะครับดูฮะ ได้แล้วเนี่ยเดี๋ยวหมดก่อน
26ใช่ไหมคะ26เนาะอายเนาะ
26
หนูเห็น3 5ค่ะเมื่อกี้ จากตรงรอยพระพุทธบาทค่ะ
ใช่ไหม26บ่
แม่นจ้ะ
นี่นะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูตัวเลขจากธูปเสี่ยงทายกันนะคะท่านผู้ชมคะ ยังอยู่ไหมคะ
อยู่ค่ะอยู่
รีบส่งเลย26
ตัวไหนเนาะ
ใช่ไหม
สองตัวใช่ไหมคะ
ถ้าไม่ได้2ตัวทำไมไม่ได้3ตัว26
26เองเนาะ ข้างบนไม่มีเลย
หมดแล้วใช่ไหมคะธูปเสียงทาย
ธูปเสียงไทยไม่ยังไม่หมดนิดหนึ่งเนาะ
จ้ะ
แต่ก็พอดูออกใช่ไหมคะว่าตัวไหนคะ
ต้องโรย
ธูปเสี่ยงทายให้2ตัวนะคะ
ตัวไหนคะเอฟ
26ค่ะ
26
26เนาะ
ค่ะ
โอ้จ้าแฟนคลับจ้าตอนนี้ก็ขออนุญาตมาถ่าย
วันนี้ให้สองตัวเนาะ
ธูปนะคะธูปศักดิ์สิทธิ์
จ้ะ 26นะคะ
ธูป
26ครับ
ได้เลขอะไร
เพราะว่า3 ตัวได้จากรอยพระพุทธบาท
พี่เย็นจิต 26
ขออนุญาตเข้าไป
แล้วเนาะ
สามตัวได้ตัวไหน
ก็
นะคะ
ของคุณแม่ก็335
อัน
335
ของละอองก็352ค่ะ
นี้ โอ
352
้สาวดำเห็นเป็น7เห็นเป็น726ก็จ้ะ
ค่ะ
ครับไปก็ขออนุญาตถอดรองเท้าจากข้างล่างไปเลยนะ
ค่ะต้องถอดรองเท้าไว้
ครับ สาธุ
จากข้างล่างเลยนะคะ
เป็นสถานที่สวยงามที่สุดของ แถวเขตชายแดนเป็นสถานที่หนึ่งนะครับ เป็นสถานที่
เหนื่อยจริง
นี่ครับเราก็มาแล้วก็เตรียม ขันห้าขันแปดน้ำส้ม ธูปเทียนมานะครับ
หลวงพ่ออย่างนี้นะคะ
สาธุ
ทุกคนนะคะเราก็เตรียมขันห้าขันแปดมากราบขอ ขมา มาขอโชคขอลาภ
สาธุสาธุลูกหลานขออย่าถ่ายภาพเด้อก็
เหนื่อยค่ะเหนื่อย
ให้โชคมันๆครับ
เหนื่อยป่ะ ไหว้ก่อนนะคะ ปักเลยเนาะ
ครับปักหันทางนู้นมานี่ครับพี่ครับหันเอิญตัวเลขมานี่ครับผมตัว
นี่ ปัก
ครับ
ค่ะตอนนี้ก็
นี่เนาะ
จ้ะปักครับปักได้ไหมพี่
ใช่ไหม
มากับคุณแม่นะคะสาวดำพา
เออครับผม
โอ้
รวยแล้วก็ช่องขุมทรัพย์พญานาคแล้วก็ช่องละออง
ครับ
Channel นะคะแล้วก็รวมทั้ง แอดนะคะมี Channel นะคะมาด้วยกันสี่ช่องนะคะวันนี้นะคะ
สาธุสาธุเออเดี๋ยวได้เห็น
ติดแล้วเนาะ
กิบแล้วพี่ครับสาธุ
ตอนนี้ก็คุณแม่สาวดำพารวยก็กำลังจุดธูปเสี่ยงทายนะคะที่เนิน
ค่ะ
400 รอยพระพุทธบาท ที่พระองค์ดำนะคะประทับอยู่ที่นี่นะคะที่เนิน 400 นะคะท่านผู้ชมคะ จะมาขอโชคขอลาภไปฝากท่านผู้ชม FC แฟนคลับนะคะ
หมากซื้อพลูนะคะไปถวายสถานที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราไปขอโชคขอลาภนั้นๆทุกครั้งไปเนาะ
ครับก็จะมี
ค่ะนี่นะคะท่านผู้ชมหลังจากจุดธูปเซ่นไหว้เสร็จเดี๋ยวแอดจะพาท่านผู้ชมมาขอโชคตรงรอยพระพุทธบาทนะคะท่านผู้ชม ก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านก็ส่องไปกับแอดนะคะว่าจะเห็นเป็นตัวไหนกันบ้างนะคะก็ ส่องไปด้วยกันนะคะ นี่นะคะเดี๋ยวแอดจะส่งให้ท่านผู้ชมส่งไปกับแอดนะคะก็ช่วยกันส่องช่วยกันดูนะคะ ว่าจะเห็นเป็นตัวไหนกันบ้างนะคะท่านผู้ชม เพราะว่าตรงจุดนี้งวดที่ผ่านมาเดือนสกาวก็ได้3ตัวเต็มๆนะคะท่านผู้ชมแต่ว่า แอดก็ไม่ได้ซื้อตามค่ะท่านผู้ชมก็เลยไม่ได้กับเขานะคะ
CMC นี่ได้23เอ๊ะ
เซียมซีได้ตัวไหนคะ
23 23หรือ73 23นะ
23ค่ะ
23
ค่ะ23
เลขสวย 23ครับแล้วรอดูรุ่นเลขที่
ค่ะ
หลังจาก
เสี่ยงทายอีกนะครับ
เป็นเงาขึ้นมาเลยเป็น726ค่ะ
726นะพี่
จ้ะ726ชัดเจนเลยค่ะ คุณแม่ว่าเอ๊ะทำไมพ่อลูกดูตั้งนานไม่เห็นคุณแม่นั่งลงปั๊บคุณแม่ก็เห็น726ตัวเลข7ใหญ่กว่า2กับ6นะลูก
เดี๋ยวจะไปส่องดูอีกรอบหนึ่งเนาะชัดๆเลย
จ้ะ นะคะแฟนไก่ไหมคะ726ค่ะ
หมอหลาย
ตัว7ทั้งใหญ่ทั้งยาวเลยค่ะ 726นะคะ
ได้แวะ ปู่ฤาษี
มาฝากแฟนคลับขอให้
สาธุ
นั่นไหมที่โค้ง
ทุกๆท่านโชคดีนะคะขอให้ทุกๆท่าน
บอกให้หนูแล้วค่ะ เมื่อนำนุกกับบ้าเอา
ที่ชมคลิปนี้แล้ว
เนี่ย
มันได้
นะคะขอให้ท่านโชคดี
85มันออก
สาวดำพารวยก็
085
095
ถ้าออกตัวนี้จะได้มาเปลี่ยน
อันเดียวกันนั่นแหละ
จ้านั่นแหละ
เสาให้ท่านนะคะ
ทูปเสียงทายนะ
เมื่อนั้นนะ
จะได้มาเปลี่ยนเสาให้ท่านทั้ง4เสานะมาร้องเพลงให้ท่านฟังด้วยนะคะ
สองช่องไปลงแล้วนะ
เลย
ท่าน
ครับสวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
แต่ว่ายังไม่ได้ไปขออีกนะ
เดี๋ยวมาส่องเลขตัวเดียวกันนะครับดูว่าเป็นเลขตัวไหนนะครับแต่ว่าเห็นชัดๆอยู่แล้วนะครับ เห็นชัดๆ726นะครับ งวดนี้นะครับวันที่16มิถุนายน 2563นะครับ
หลวงพ่อดำท่านศักดิ์สิทธิ์เนาะงวดก่อนโอ้ย
ครับสาธุสาธุสาธุเฮงเฮงรวยรวยทุกท่านนะครับ
446 ชัดเจนถูกกันเพียบเลยแต่ว่าสาวดำไม่ได้มา
วันนี้ได้มาทำพิธีนะครับ ขอขมาท่านและก็ขอโชคขอลาภขออย่างเดียวครับวันนี้เรามาขอแค่
ทีนี้แหละสาวดำลำพันมาละทีนี้
เลขนะครับขอแค่เลขตัวเลขนะครับ
ตอนนี้เป็นสาวดำพารวยแล้วจ้ะ
ขอตัวเลขอย่างเดียวนะครับวันนี้
สาวดำพารวย
อะไรไม่ซื้อ
นะครับขอตัวเลขไปฝาก
เป็นช่องสาวดำพารวยจ้ะ
FC ทุกท่านที่ชมอยู่ก็ขอให้เฮงรวยๆนะครับ
เย่งก็จะตัดอันนั้นออกนะเป็นข้างแรกนะจะเอาออกเพราะว่ามันยาวเกิน
สาธุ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  สาธุครับ
มันยาวเกิน ตัด
26เนี่ยบ่
ครับ ชัดไหมพี่
เห็นไหม
26เนี่ยมันชัด
726เอาไว้ข้างบน7นะ
726
726ไหมชัดไหมพี่ใช่ไหม
ครับ ใช่
100% นะพี่
726
ครับ
ถ้าเสียงทายเนี่ยกับตัวนั้นแหละ
ครับ726
726
เลข7น่ะตัวทั้งใหญ่ทั้งยาวเลยนะ
ใช่ตัวหลักนะ
ใหญ่ยาวกว่าเพื่อนเลย
726ครับโอ้ถ้าถูกก็ ญาติธรรมนะครับถ้าถูกเยอะก็เสาแค่4ต้นเนาะโอ้พังหมดแล้วเนี่ยหลังคาด้วย
ราคา
ก็ ทำให้ท่านไปเนาะก็ สาธุสาธุนะครับงวดนี้ก็ขอให้เฮงรวยๆทุกท่านเลยนะครับอันนี้ครับอยู่ที่เนิน400นะครับ ที่ หลายๆช่องแล้วก็หลายๆท่านที่มาปรารถนาที่นี่ก็ส่วนมากจะประสบผลสำเร็จหลายๆอย่างนะครับ
เนิน 400ฐานตชด
ครับสาธุสาธุครับ
นะเนิน400ฐานตชด
สาธุสาธุนะครับก็เป็นแถวนี้ก็มีแต่ป่าหมดเลยนะท่านผู้ชมให้ดูรอบๆข้างนี่นะมีแต่ป่า เข้ามาก็ประมาณสัก 4-5-6 กิโลเนาะตัวเดียวถึงนี่ได้ค่อนข้างที่จะลำบากนะฮะ มีแต่ป่านะครับสาธุสาธุเดี๋ยวจะได้เดินทางไปต่อนะครับวันนี้ สาธุสาธุ หมุนรอบทิศทางให้ท่านผู้ชมได้ดูนะฮะ เดี๋ยวจะกราบลาท่านแล้วนะครับวันนี้ สรุปเลขนะครับเดี๋ยวจะ ให้ท่านผู้ชมดูในคลิปนะครับหลายๆช่องด้วยกันนะครับที่มาวันนี้นะครับก็โอเค การไลฟ์สดนะครับการ
เมื่อกี้นั่น
ถ่ายคลิปให้ท่านผู้ชมแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับผม
อย่างสวยเลย
บ้านนะคะ
ค่ะชัด
ชัดไหม
เห็นเป็นตัวไหนแม่
ชัดค่ะ
335จ้ะ
แม่เย็นจิต
ค่ะชัดมากเลยค่ะ
ของคุณแม่
ค่ะ
335
335เนาะ
นี่นะคะนี่ 3แล้วก็3แล้วก็5
อืม จะอยู่คนละมุมเนาะคุณแม่เนาะ
ตรง ไม่ตรงกันเลยค่ะ
เรียงกันเลยเรียงกันเลย
เรียงกันเลยค่ะ335ชัดเจนเลยค่ะ อือหือ335ชัดเจนเลย
มีคนมาขอต้นนั้น
ค่ะ ตาเปล่าก็เห็นกับแฟนคลับจ๋า
เดี๋ยวขอกล้องดูนี่สิ
ค่ะ
สาธุสาธุนี่ค่ะ335เลยจ้า <coughs> ขนาดก็มองตาเปล่าก็เห็นชัดแล้วเนาะลูกเนาะ
ค่ะ
เห็นไหมเห็นเหมือนคุณแม่เห็นไหม
ฝั่งนี้มองไม่เห็นเลยคุณแม่
เห็นค่ะ
สามอะไรคุณแม่
อ๋อ
หนูเห็นค่ะคุณ
335
เห็น
แม่
ค่ะ
สามตัว335ใช่
335
จ้านี่
ไหมคะ
ใช่ค่ะชัดเจนมาก
ค่ะ 3นี่
อ๋อ
3นี่ก็3นี่ก็5จ้ะ
แต่ว่าฝั่งนี้มองไม่เห็นเลย
มองไม่เห็น
ลูกต้องมาฝั่ง
เนาะ
นะมานั่งฝั่งนี้
นี้ลูกมา
โอ้มาหาเห็ดบ่จ้าหรือว่า
335
ตรงไหนแล้ว 335
จังไดจ้ะ มาหาเห็ด
คุณแม่เห็นจุดไหนแล้วคะ
มาหาหลายอย่างอยู่มาเที่ยวป่าเที่ยวหยังไป
โชคลาภพ่อมาจ้ะ จ้ามาหาโชคลาภจ้ามา
335โอ้เนี่ย
335เห็นจุดไหนมาชี้บอกหน่อยเลย
อ๋อจุดนี้ค่ะ
ชี้บอกท่านผู้ชมหน่อยเลย
จุดไหนเนาะเมื่อกี้เนาะ
จุดนี้ไหม
คุณครูขยับไปไหม
จุดนี้ไหมเป็นตัวไหนก็คอมเมนต์บอกแอดด้วยนะคะ นี่35ที่แรกมันเลข7แต่ว่าดูไปดูมา เลข3มากกว่า3 5 352นี่3นี่5นี่2แต่ว่าเลข2ตัวจะเล็ก
พี่มาจากทางไหนครับผม
มาจากช่องจอม
ช่องจอมอ๋อมาได้โชคนี้ประจำไหมครับพี่
ก็มาบ่อยอยู่
ได้โชคได้ลาภประจำนะมาที่นี่
ก็ มีบ้าง
อ๋อวันนี้มาทำอะไรวันนี้ มาหาเห็ด
มาหาเห็ดมาเดินป่าด้วยจะไปที่เนิน400
อ๋อ
จะเข้าไปเนินนู่นเนินที่พระพุทธรูปอยู่นู่นองค์หนึ่ง
อ๋อก็
ไปทำความสะอาดนะเตรียมว่าจะ อีก2-3 วันนี้จะเอา ของมาเซ่นไหว้ที่ตาฤาษีแล้วก็จะเข้า
ปูฤาษี
มานี่แหละ
อ๋อ เออพี่จะมาไหว้ตรงนี้วะให้ดูตรงนี้หน่อยพี่เนาะพอดีมัน
ครับ
ตกลงมา
อ่า
เนาะร่วงลงมาจะร่วงเลยเนาะ
ครับจะล่วงแล้วก็เสาพวกนี้นายกอบตนายกที่ สังขะเขาเตรียมไว้หมดแล้ว
เตรียมไว้หมดเลยไหม
ครับ
จะเปลี่ยนใหม่
จะเปลี่ยนใหม่แล้วก็
อ๋อ
บ่อไอ้ที่พระพุทธรูปอยู่ในถ้ำนี่น้ำขังนะถ้าน้ำมาแล้ว
อืม
เราจะมายกขึ้น
เดินทางมาจากช่องจอมบ่จ้ะ
อืม
ครับ
อืม
มาดูเป็นบ่จ้ะ
มาดูอยู่
โอ้ยมือไต่บ่จ้ะ
ก็ได้แน่ได้
ได้โชคได้ลาภ
หาพญาเท่าเอวบ่ได้หาเฮ็ดได้ล่ะ
จ้า
เฮ็ดหาบ่เป็นดอก
โอ้หาหยังเกาะ
พญาเท่าเอว
บ่ เอาไปหยังเนาะจ้ะเนาะ
ไปทำยาไปทำไอ้
ทำไอ้เคียงล่างของขังนี่แหละเออเป็นคุณนายเท่าเอวนั่นแหละ
อ๋อ อ๋อจ้ะจ้ะ
โกกเลย
ครับ
บ่อยู่ไสเนาะจ้ะเลข6อ่ะ
ทูบเสียงทายนะครับไปดูฮะ ได้แล้วเนี่ยเดี๋ยวหมดก่อน
26ใช่ไหมคะ
ได้ตัวใดล่ะ
26 เนาะอายเนาะ
น้อง
26
น้องเห็น35ค่ะเมื่อกี้ จากตรงรอยพระพุทธบาทค่ะ
ใช่ไหม26บ่
แม่นจ้ะ
นี่นะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูตัวเลขจากธูปเสี่ยงทายกันนะคะท่านผู้ชมคะ ยังอยู่ไหมคะ
อยู่ค่ะอยู่
รีบส่งเลย26
ตัวไหนเนาะ
ใช่ไหม
สองตัวใช่ไหมคะ
ถ้าไม่ได้2ตัวทำไมไม่ได้3ตัว 26
26เองเนาะ ข้างบนไม่มีเลย
หมดแล้วใช่ไหมคะธูปเสียงทาย
ธูปเสียงไทยไม่ยังไม่หมดนิดหนึ่งเนาะ
จ้ะแต่ก็พอดูออกใช่ไหมคะว่าตัวไหนคะ
ต้องรอ
ธูปเสี่ยงทายให้2ตัวนะคะ
ตัวไหนคะเอฟ
26ค่ะ
26
26เนาะ
ค่ะ
โอ้จ้า แฟนคลับจ้าตอนนี้ก็ขออนุญาตมาถ่าย
วันนี้ให้สองตัวเนาะ
ธูปนะคะธูปศักดิ์สิทธิ์
จ้ะ 26นะคะ
ธูป
26ครับ
ได้เลขอะไร
เพราะว่า 3ตัวได้จากรอยพระพุทธบาท
พี่เย็นจิต 26
ขออนุญาตก็ไป
แล้ว
สามตัวได้ตัวไหน
นะคะ
ก็ ของคุณแม่ก็335
อัน
335
ของละอองก็352ค่ะ
นี้ โอ
352
้
ค่ะ
สาวดำเห็นเป็น7เห็นเป็น726กะจ้ะ
726
นี่นะคะก็ส่องไปด้วยกันนะคะว่าท่านผู้ชมทางบ้าน จะมองเห็นเป็นตัวไหนกันบ้างนะคะ แต่ว่าคุณ
อ่าหนูก็
ได้เนาะคุณแม่เนาะ
ยังเคยเห็น
คุณแม่ดูคุณแม่มองมา
ครับขอบคุณคุณผู้ชมที่รับชมอย่างมากอย่าลืมติดตามนะครับช่องทิศพันธ์ Channel ด้วยนะครับฝากด้วยนะครับคุณผู้ชมนะฝากให้ติดตามกดแชร์กดไลค์กดให้กำลังใจกันด้วยนะครับมีคลิปดีๆเดี๋ยวผมจะ ทำให้คุณผู้ชมได้ชมตลอดนะครับอัปเดตตลอดสาธุสาธุเฮงๆรวยๆทุกท่านนะครับสวัสดีครับผม